ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลย ในส่วนของตัวเองก็คือเป็นพยาบาลคนหนึ่งที่จบมาใหม่ ก็ได้มีโอกาสพัฒนาจนเติบโตจนถึงตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจในส่วนของเรานะคะ แต่ว่าในส่วนขององค์กรนะคะ เราก็ต้องเติบโตตามองค์กร คือปัจจุบันนี้ก็มาในส่วนของผู้ป่วยวิกฤตค่ะ ก็จริงๆแล้วของวิกฤตนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้ป่วยในมาก เพราะว่าเป็นการดูแลในเรื่องของ clinical ใน 24 ชั่วโมงค่ะ ก็อันนี้ก็จะพยายามเรียนรู้ให้มากขึ้นในส่วนของ OR นะคะ วิสัญญีห้องคลอดเนอร์เซอรี่ที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็การที่พัฒนาที่เราปรับในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราเติบโตขึ้นมาในส่วนนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือมีทางโรงพยาบาล Thainakarin นะคะ อยู่เบื้องหลังเสมอเลยค่ะ คอย support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษาที่เราไปนะคะ แล้วก็ให้โอกาสได้ทำงานนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาโทนะคะ เรื่องของการจัดการนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ในการทำงานค่ะ Thainakarin น่ะก็คือเหมือนเป็นบ้านของเราอะค่ะ ไม่ใช่บ้านหลังที่สองนะคะ เป็นบ้านหลังแรกสำหรับแอร์เนาะ